คลิปที่แล้วดิฉันได้พูดถึง ปัญหา สะเก็ดเงิน แล้วก็ผื่นแพ้ผิวหนัง วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่า อาหารสำหรับคนที่มีปัญหาสะเก็ดเงินเนี่ย ควรที่จะหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ คือน้ำตาล เหตุที่บอกว่าไม่ควรทานน้ำตาล เพราะว่ามันจะทำให้เลือดเนี่ยหนืด นะคะ เมื่อเลือดหนืดแล้วเนี่ยค่ะ การขับของเสียของร่างกายเนี่ยก็จะทำได้ยากขึ้น แล้วก็มันจะทำให้แผลเนี่ยเยิ้ม คือน้ำเหลืองมันจะออกมา ประการที่2ค่ะ คือแป้งสาลี ถ้าพูดถึงแป้งสาลีก็หมายถึงว่าอาหารที่ทำจากแป้งสาลีอย่างเช่นประเภทเส้นต่างๆนะคะ เช่นบะหมี่เป็นต้น แล้วที่สำคัญเลยก็คือเบเกอรี่ค่ะ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าในเบเกอรี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เป็นพวกไขมันในปริมาณที่สูง อย่างเช่นเป็นพวกคริสโก้หรือเป็นมาการีนหรือเป็นเนยก็ตามนะคะ อันนั้นคือไขมันจะสูงในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะใส่ยีสต์ด้วย มันก็จะทำให้อาการนะคะกำเริบได้ ประการที่3ค่ะก็คือนมวัว ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายของคนไทยค่ะจะไม่มีน้ำย่อยสำหรับที่จะย่อยเคซีนในนม ดังนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาผื่นคันน้ำเหลืองเสียหรือสะเก็ดเงินเนี่ยก็ไม่ควรทานนะคะ เพราะว่ามันมีสารก่อภูมิแพ้อยู่ด้วย แล้วยิ่งคนที่มีอายุที่มากขึ้นนะคะ เกินกว่า 30 ไปแล้วเนี่ยค่ะ นมก็ไม่ใช่อาหารที่จำเป็นแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วนะคะ ประการที่4ค่ะ คืออาหารทะเล อย่างเช่นประเภทกุ้ง ปู หอย ปลาหมึก และที่สำคัญก็คือปลาไม่มีเกล็ดทั้งปลาทะเลและปลาน้ำจืดค่ะ ถ้าเลี่ยงได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผื่นแพ้ผิวหนังน้ำเหลืองเสียหรือว่า สะเก็ดเงินนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยง นอกจากนั้นก็จะเป็นอาหารแปรรูปต่างๆ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าในอาหารแปรรูปเนี่ยค่ะ เขาจะมีเรื่องของสารที่จะต้องใส่ลงไปเป็นสารกันบูด เป็นสารกันการแยกตัว สารกันหืนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นอาหารแปรรูป ซึ่งในนั้นก็ยกตัวอย่างเช่น เป็นพวกกุนเชียง หมูยอ ลูกชิ้น ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าทานบ่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเลี่ยงได้ดีที่สุดเลย ก็เลี่ยงไปเลยค่ะ ทีนี้ปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาสะเก็ดเงิน ผื่นแพ้ผิวหนังน้ำเหลืองเสียเนี่ยค่ะ ประการสำคัญก็คือเรื่องของอาหารการกิน ประการต่อมาคือเรื่องของ หน้าที่การงานอาชีพนะคะ ซึ่งบางคนจะบอกเลยนะคะว่ามีอาชีพเป็นกุ๊ก มีอาชีพในการค้าขายทำอาหารอยู่หน้าเตา อันนี้สำคัญเพราะอะไร เพราะว่าอาชีพตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นอาชีพก่อโรค คือที่ผ่านมาเราอาจจะบอกว่าเออฉันก็ทำอาชีพนี้มาตั้งนานแล้ว มันก็ถูกละค่ะ แต่ตอนนี้เมื่อมันทำอาชีพนี้มานานๆ แล้วมันมาขัดแย้งกับโรคที่เป็นใหม่ ดังนั้นค่ะ เราก็คงจะต้องรู้ สาเหตุที่เป็น แล้วก็รู้วิธีในการดูแลเขา แล้วก็เข้าใจโรคนี้ให้มากขึ้นว่ามันเกิดมาจากอะไร อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะได้หลีกเลี่ยงนะคะ อย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องของ หน้าที่การงานที่ทำเกี่ยวกับอยู่หน้าเตาเป็นกุ๊กปรุงอาหารเนี่ยค่ะ จะต้องอยู่กับความร้อน ตลอด ซึ่งความร้อนตรงนี้ค่ะ บางทีเนี่ยเวลาที่เรายืนนานๆจะเห็นได้ว่าเปลวของความร้อนเนี่ยค่ะ มันก็กระทบกับปัญหาเรื่องของสุขภาพของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เรามีปัญหาเรื่องผื่นแพ้ผิวหนังน้ำเหลืองเสียหรือสะเก็ดเงินเนี่ยค่ะ เพราะมันจะไปเพิ่มปิตตะในร่างกาย ปิตตะก็คือความร้อน ยิ่งร้อนเท่าไหร่ร่างกายเขาก็จะอักเสบมากขึ้นเท่านั้น เมื่ออักเสบแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะพยายามผลักเอาของเสียออกมาภายนอก หนึ่งในนั้นก็คือผิวหนังนี่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาผื่นคันน้ำเหลืองเสียค่ะ ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง ทีนี้นอกเหนือจากการที่จะหลีกเลี่ยงความร้อนแบบนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็ดูเรื่องของการแต่งกาย ซึ่งคนที่มีอาชีพเป็นกุ๊กค่ะ ส่วนใหญ่ก็บางทีก็จะต้องมีการใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้าหุ้มส้น ซึ่งตรงนั้นค่ะ มันจะทำให้เกิดการอับชื้น มันทำให้เชื้อต่างๆเนี่ยค่ะ มีการเจริญเติบโต แล้วก็ขยายได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ดังนั้นค่ะ เมื่อเรามีความจำเป็นจะต้องทำอาชีพนั้นนะคะ แน่นอนค่ะ คงจะต้องหาวิธีว่าทำอย่างไรที่จะผ่อนคลายเขาก็คือไม่ใช่ใส่ถุงเท้ารองเท้านะคะ ถุงมือกันทั้งวันเลย ก็ต้องหาเวลาที่เขาจะถอดออกบ้างนะคะ ปล่อยให้เขาได้ถูกอากาศ แล้วก็ทำความสะอาดผิว ล้างมือล้างไม้ แล้วก็ทาครีมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันผิวมันแห้งเกินไป แล้วก็ลดความร้อนด้วย ในขณะเดียวกันนะคะ เรื่องของอาหารการกิน1และ2คือเรื่องของ การแต่งกายและ3ก็คือเรื่องของพักผ่อนค่ะ อย่านอนดึกค่ะ อันนี้คือกฎเหล็กที่เคยพูดไปแล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานอนดึกเนี่ยค่ะ กระบวนการในการขับพิษต่างๆ มันจะทำได้ไม่ดี เพราะว่าตับเนี่ยเขาไม่ได้พักผ่อน ตับมีหน้าที่ในการดูแลเส้นเอ็น ตับมีหน้าที่ในการสลายพิษ ตับมีหน้าที่ในการสร้างพลังงานสำรองค่ะ ดังนั้นไม่ควรเกินกว่า4 ทุ่มนะคะ ก็ควรจะนอนแล้ว แต่ถ้ามันจำเป็นด้วยหน้าที่การงาน อันนั้นก็คงจะต้องหาทางออกนะคะ ว่าควรจะดูแลเขาอย่างไร บางครั้งบางคนบอกว่าเป็นมากจนกระทั่ง กินยาแก้แพ้ก็เอาไม่อยู่แล้ว เราคงไม่อยากจะกินยาแก้แพ้ตลอดชีวิตถูกไหมคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นหมายความว่าเราควรจะต้องหาวิธีในการที่จะดูแลปัญหานี้นะคะ ที่ต้นเหตุ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรูปแบบในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติบำบัด แล้วก็สมุนไพรค่ะ ที่สามารถที่จะเข้าไปดูแลที่ต้นเหตุ นะคะ ด้วยการดูแลน้ำเหลือง ดูแลเลือด ดูแลเส้น ดูแลการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็ปรับพฤติกรรมค่ะ หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ควรกินไม่ควรใช้ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดก็ตามที่มีปัญหา ผื่นคันน้ำเหลืองเสียสะเก็ดเงินแล้วอยากที่จะดูแลด้วยธรรมชาติบำบัด ติดต่อมาค่ะ ดิฉันเซตเวลาไว้ให้ 15 นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ อย่าลืมกดถูกใจ แชร์ต่อแล้วก็รีโพสต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีก แล้วพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ